ก็สวัสดีครับนักศึกษานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมาเรียนเรื่องของการเลื่อยนะครับ การเลื่อยก็คือการเลื่อยตัดชิ้นงานออกจากกันนะครับ ด้วยวิธีการเขาเรียกว่าอะไร อ่าเลื่อยนะครับเลื่อยให้ออกจากกันนะพูดง่ายๆนะครับ อ่าในการลักษณะของการเลื่อยเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ก็คือการเลื่อยด้วยมือนะครับ กับการเลื่อยด้วยไฟฟ้านะครับ โดยในการเลื่อยด้วยมือเนี่ย นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการเลื่อยชิ้นงานที่มีจำนวนไม่มากนักนะครับ หรือมีจำนวนน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของการเลื่อยด้วยไฟฟ้าเนี่ยก็ตัดชิ้นงานจำนวนมากนะครับ นี้เรามาดูต่อนะครับในเรื่องของการเลื่อยมือนะครับ เลื่อยมือนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบที่สำคัญอยู่สามส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับคือโครงเลื่อย นะครับ ก็เอาไว้จับใบเลื่อยนะครับ แล้วก็สองใบเลื่อยนะครับ ก็ทำหน้าที่เฉือนวัสดุนะครับ หรือตัดวัสดุออกนะครับ แล้วก็ หางปลานะครับ ก็เป็นน็อตไว้ล็อกใบเลื่อยนะครับ ตอนนี้มาดูต่อนะครับ วิธีการเลื่อยนะครับ ลักษณะของตัวอย่างงานเลื่อยก็คืออะไรครับ เลื่อยเพื่อที่จะให้มันตัดขาดออกจากกันนะครับ หรืออาจจะเป็นลักษณะของอการบากงานนะครับ หรือเป็นลักษณะของการซ้อนร่องนะครับ ขั้นตอนในการเลื่อยชิ้นงานนะครับ ก็คือหนึ่งเราก็ต้องทำไมครับ ตรวจเช็คใบเลื่อยนะครับ แล้วก็ใส่ใบเลื่อยให้มัน ออยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับ โดยที่ให้ฟันเลื่อยเนี่ยชี้ไปในทิศทางของการเลื่อยเสมอนะครับ แล้วก็สองจับปากกา ใช้ปากกาจับชิ้นงานให้แน่นนะครับ แล้วก็เวลาเลื่อยเนี่ยก็ควรที่จะเอียงใบเลื่อยเนี่ยทำมุมทำมุมกับผิวเนี่ยสิบองศานะครับ ประมาณสิบองศา แล้วก็ใช้ความเร็วในการเลื่อยประมาณห้าสิบถึงอ่าสี่สิบถึงห้าสิบนะครับ ของจังหวะการชักต่อนาทีนะครับ โอเคเนื้อประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อควรระมัดระวังนะครับ ในการ เลื่อยนะครับ ถ้าเป็นลักษณะของการเลื่อยด้วยมือเนี่ยก็ต้องออกแรงตัดสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ควรที่จะให้ใบเลื่อยเนี่ย ให้เหมาะสมกับชนิดขนาดของวัสดุงานนะครับ แล้วก็ ในการใส่ใบเลื่อยเนี่ยควรให้ฟันชี้ไปทางด้านตัดเนื้อเนื้องานนะครับ แล้วก็ควรที่จะจับ ชิ้นงานให้แน่นนะครับ ก่อนที่จะตัดนะครับ แล้วก็ ใช้ ใช้ใบเลื่อยเนี่ยเวลาเลื่อยเนี่ยให้มันเต็มหน้าใบ ทั้งใบอะไรประมาณนี้นะครับ ให้มันเต็ม ใบเลื่อยมันจะยาวใช่ไหมก็คือพยายามเลื่อยให้มันเต็มหน้าใบนะครับ ของใบเลื่อยนะครับ นี้มาดูต่อนะครับเมื่อกี้เลื่อยมือแล้วนะครับ ก็จะมีอีกประเภทหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะของเลื่อยลันดาตัดนะครับ ก็เป็นเลื่อยไม้เลื่อยของช่างไม้แหละพูดง่ายๆนะครับ ก็ใช้ในการตัดหัวไม้บากไม้นะครับ เวลาเลื่อยก็ทำมุมสี่สิบห้าองศานะครับ นะ แล้วก็อย่างที่สองนะครับสำหรับเลื่อยไม้นะหรือเลื่อยงานก่อสร้างนะครับก็เลื่อยลันดาโกกนะครับ ก็ทำมุมเลื่อยหกสิบองศานะครับ แล้วก็เลื่อยรอนะครับ ใช้ในการชิดไม้เข้าสนิทกันนะครับหรือการเข้าไม้นะครับแล้วก็มีลักษณะของเลื่อยสันแข็งนะครับ ก็ใช้ในการทำเดือยหรือตัดหัวไม้นะครับ รวมไปถึงเลื่อยหางหนูนะครับใช้ในการเลื่อยกุญแจหรือทำเป็นลักษณะรูใส่ลำโพงนะครับ แล้วก็เลื่อยมีเลื่อยฉลุนะครับ เลื่อยฉลุที่ใช้ด้วยมือนะครับกับเลื่อยฉลุไฟฟ้านะครับ เอาไว้ทำส่วนโค้งนะครับหรือชิ้นงานขนาดเล็กนะครับที่เราเคยใช้ชิ้นงานใน ทำเขาเรียกว่า ทำงานฝีมือนะครับตอนมัธยมนะครับ โอเคเนื้อประมาณนี้พวกของเลื่อยมือนะครับส่วนเลื่อยไฟฟ้านะครับ ก็จะแบ่งเป็นสี่ สี่ประเภทด้วยกันนะครับก็จะมีเลื่อยชักนะครับ เลื่อยสายพานแนวนอนเลื่อยสายพานแนวตั้ง นะครับแล้วก็เลื่อยวงเดือนนะครับ เลื่อยชักนะครับ ก็เป็นที่นิยมนะครับเพราะว่าได้ขนาดตาม ตามต้องการนะครับรวมถึงความยาวด้วยนะครับ อ่ะ ส่วนประกอบของเลื่อยชักนะครับก็จะมีโครงเลื่อยนะครับมีมอเตอร์มีสายพานมีสวิตช์นะครับมีตัวเครื่อง อ่ามีเบรกเท้านะครับมีมือหมุนนะมีปากกาจับนะครับแล้วก็มีใบเลื่อยนะครับตามรูปเลย นะครับ อ่านี่อันนี้ก็เป็นตัวจับนะครับก็จับชิ้นงาน มุมเอียงได้ทั้งทั้งซ้ายและขวานะครับได้ข้างละสี่สิบห้าองศา นะครับ แล้วก็มีแขนตั้งระยะงานนะครับที่จะใช้ในการตัดนะครับ คือพูดง่ายๆแขนตั้งขนาดของชิ้นงานนะครับ รวมไปถึงเลยครับ มีระบบป้อนตัดนะครับ แล้วก็มีระบบน้ำหล่อเย็นนะครับเพื่อป้องกันการ เสียดสีนะครับรวมไปถึงความร้อนนะครับระหว่างชิ้นงานกับใบเลื่อย นะครับ แล้วก็มีฐานเลื่อยชักนะครับที่รองรับส่วนต่างๆนะครับ มอเตอร์นะครับใช้ ในการ ใช้เป็นตัวกำลังในการขับเคลื่อนนะครับรวมถึงสวิตช์เปิดปิดนะครับ แล้วก็มีชุดเฟืองนะครับ ที่ใช้สำหรับไว้มอเตอร์ส่งถ่ายกำลังนะครับแล้วก็มีมูเล่นะครับ อ่าเป็นลักษณะของ อ่า ส่งถ่ายกำลังเหมือนกันนะครับแต่วันนี้จากสายพานนะครับแต่ชุดเฟืองทดเนี่ยได้รับมาจากมอเตอร์นะครับแต่มูเล่เนี่ย ได้รับมาจากสายพานนะครับ อ่ากลไกนะครับ กลไกการทำงานของเครื่องชักนะครับ นะครับก็คือส่งกำลังผ่านมอเตอร์ขับนะครับซึ่งเฟืองทดนะครับ เพื่อทดความเร็วรอบของมอเตอร์ ที่ข้างเฟืองขับจะมีก้านหมุนนะครับอยู่คนละศูนย์ให้ ชักโครงเลื่อยเดินหน้าและถอยหลังนะครับมอเตอร์หมุนนะครับมันก็จะมีลักษณะของแล้วหมุนไปตามแกนนะครับเมื่อหมุนนะครับก็เป็นลักษณะของระยะชักนะครับชักไปชักมานะครับแล้วก็ส่งผลให้ทำไมครับใบเลื่อยเนี่ยมันก็จะมาเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ไปกินเนื้อชิ้นงานนะครับ แล้วก็ทำการตัดชิ้นงานออกนะครับ น้ำหนักกดนะครับ น้ำหนักกดนะครับถ้า ถ้าน้ำหนักกดเนี่ยใกล้หัวเครื่องนะครับน้ำหนักกดของโครงเลื่อยจะน้อยนะครับแต่ว่าถ้า อยู่ห่างจากหัวเครื่องเนี่ยน้ำหนักก็จะค่อนข้างที่จะมากนะครับตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับชิ้นงานที่เราจะตัดนะครับ ใบเลื่อยของเครื่องนะครับก็ทำหน้าที่เฉือนชิ้นงานนะครับ ก็ทำจากเหล็กรอบสูงนะครับมีความแข็งแต่เปราะนะครับ แล้วก็ใบเลื่อยเนี่ยก็จะมีลักษณะของอความกว้างความยาวและความหนานะครับ โดยที่ทำไมครับ ความยาวนะครับก็วัดจากจุดศูนย์กลางของรูยึดใบเลื่อยทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ความกว้างของใบเลื่อยเนี่ยวัดจากขอบด้านบนถึงปลาย ของฟันเลื่อยนะครับรวมไปถึงอะไรครับความหนาเนี่ยก็วัดจากสันของใบเลื่อยนะครับ จำนวนฟันของใบเลื่อยเนี่ยก็จะมีระยะห่างเป็นลักษณะของระยะพีทนะครับอ่า รูปนี้เลยนะครับ ระยะพีทนะครับ อ่านี่เป็นลักษณะของตัวอย่างใบเลื่อย นะครับ มาดูต่อนะครับการเลือกใช้ใบเลื่อยที่เหมาะสมกับงานนะครับรูปอ่า นะครับอันนี้เลยนะครับ รูปแรกเลยนะครับช่องแรกเลยนะครับก็จะมีลักษณะของหยาบละเอียดปานกลาง นะครับ อ่าหยาบก็ทำไมตั้งแต่หนึ่งถึงสิบแปดฟันนะครับต่อนิ้วนะครับ ถ้าปานกลางก็ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ฟันต่อนิ้วนะครับละเอียดก็สามสิบสอง ฟันต่อนิ้วนะครับ วัสดุที่ใช้ก็ทำไมครับจะแตกต่างกันไปนะครับ ก็อย่างหยาบนี่ก็ใช้แบบอ่อนนะครับ ถ้าแบบปานกลางเนี่ยก็ใช้วัสดุแข็งปานกลาง พวกเหล็กหล่อนะครับ เหล็กโครงสร้างนะครับ ถ้าอย่างละเอียดนี่ก็แข็งมากนะครับ นี่มุมฟันเลื่อยนะครับ มุมฟันเลื่อยนะครับ ก็ทำหน้าที่นะครับในการจิกเข้าเนื้อวัสดุนะครับ หรือชิ้นงานที่เราต้องการให้มันทำไมครับ ให้มันตัดออกนะครับ โดยมีมุมที่สำคัญสามมุมนะครับ ก็คือ อ่ามุมตัด เดลต้านะครับ หรือบีต้านะครับ ก็คือมุมนี้นะครับ มุมตัดนะครับ มุมนี้นะครับ เป็นมุมตัดของฟันเลื่อยนะครับ แล้วถ้าเป็นลักษณะของมุมคลายเศษนะครับ ก็เรียกว่ามุมแกมมานะครับ ตรงนี้คลายเศษนะครับคลายเศษ แล้วก็มุมหลบนะครับอัลฟานะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็เป็นมุมที่ลดความเสียดสีระหว่างฟันนะครับ คลองเลื่อยนะครับ อ่าคลองเลื่อยนะครับก็คือความกว้างของร่องบนวัสดุงานนะครับ หรือชิ้นงานนะครับ ที่เราทำการเลื่อยไปแล้วนะครับ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะของคลองเลื่อยอย่างนี้ ตัวนี้นะ คลองเลื่อยนะครับ นี่ตัวนี้ที่เราไปเลื่อยมาแล้วนะครับสมมติถ้าเราเลื่อยมาเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของเนี่ย นะครับ ออกมาไอ้ตรงนี้แหละครับไอ้ตรงแดงๆที่อาจารย์ทำให้ดูเนี่ยเรียกว่าคลองเลื่อย นะครับ ซึ่งลักษณะของคลองเลื่อยเนี่ย ก็จะมีหลายลักษณะด้วยกันนะครับ อย่างลักษณะตัวแรกที่หนึ่งนะครับ ก็มีลักษณะของคลองเลื่อยฟันสลับนะครับ ก็เป็นลักษณะของฟันเลื่อยจะสลับซ้ายขวาตลอดทั้งใบนะครับ ตัวนี้นะครับ สองนะครับคลองเลื่อยแบบฟันคลื่นนะครับ อันนี้ก็จะไปครับคดเคี้ยวนะครับคดเคี้ยว แล้วก็สามนะครับแบบต่อนะครับ ก็จะ อะไรครับ จะเป็นมุมฟรีทั้งสองข้างนะครับ นี่มีทั้งสองข้างนะครับ โอเคนะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้มาดูทิศทางการเฉือนนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้เรารู้จักมุมไปแล้วนะครับ อ่ามุมในการตัดไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูนะครับทิศทางการเฉือนนะครับ ก็จะมีด้วยกันสองทิศทางก็คืออะไรครับ ทิศทางการกดและก็ทิศทางการดันนะครับ ซึ่งนะครับเวลากดและดันเนี่ยมันต้องสัมพันธ์กันนะครับ นี่ นี่ก็คือมุมเดลต้านะครับ ดันไป นะครับ แล้วก็กดไปนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีมุมคายนะครับ เมื่อกี้มุมต่างๆนะครับ ตามที่บอกไปนะครับ ตอนนี้การประกอบใบเลื่อยเข้ากับโครงเลื่อยนะครับ เราก็ต้องดูด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าอ่ามุมอ่ะ อ่าขึ้นอยู่กับเครื่องนะครับคือถ้าเป็นลักษณะของเครื่องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเครื่องหรือมุมในการที่จะเฉือนออกนะว่าเป็นเป็นอย่างไรนะของเครื่องนะครับ เราก็ต้องดูด้วยนะครับ แล้วก็ในการที่จะใส่ใบไปประกอบใบเข้ากับโครงเลื่อยเนี่ยเราก็ต้องดู ดูเขาเรียกว่าอะไรครับ อ่าใส่เนี่ยใส่ให้มันพอดีแล้วปรับแต่งให้มันนะครับ ให้ตึงพอสมควรนะอย่าตึงมากนะครับ แล้วก็ทิศทางการเฉือนเนี่ยนะครับที่มันสำคัญนะครับ ว่าต้องดูด้วยว่าเครื่องมันเฉือนไปทางไหนนะครับอ่าในแต่ละเครื่องเนี่ยมันอาจจะทำไมครับไม่เหมือนกันนะครับ ต้องดูด้วยนะครับ แล้วก็การจับยึดชิ้นงานนะครับ หรือพูดง่ายๆนะครับ ต้องจับยึดให้แน่นนะครับไอ้อย่างนี้ก็ทำไมครับ ไอ้ไอ้แบบได้ตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องเอามีอาจจะต้องมี เขาเรียกว่าบล็อกหรือเหล็กเนี่ยมาวางมาวาง มาวางบีบไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ล็อกล็อกชิ้นงานได้แน่นนะครับ ในกรณีที่ชิ้นงานเนี่ยทำไมครับ เป็นชิ้นงานสั้นนะครับ อ่านี่วิธีการจับชิ้นงานนะครับอ่านี่อย่างเหล็กแบนนะครับเหล็กแบนนะครับจับชิ้นงานประมาณนี้ให้มันน่าสัมผัสตรงกัน ถ้าเป็นลักษณะเหล็กที่เป็นมุมนะครับ อ่าก็จับอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะของอ่ารูปสี่เหลี่ยมประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะหลายเหลี่ยมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นวงกลมก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะเด็ก ตัว ไอ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตามรูปเลยดูตามรูปเลย ครับ อ่ะการวัดชิ้นงานตัดนะครับ ถ้าเป็นลักษณะของเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยก็จะสะดวกหน่อยนะครับ ก็จะมีลักษณะของแขนตั้งในการ ช่วยปรับระยะนะครับ ในการกำหนดขนาดแล้วก็ช่วยที่จะทำไมครับ ช่วยในการเลื่อยชิ้นงานนะครับ ปรับระยะแล้วก็สามารถที่จะทำให้ วัดขนาดได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็มีลักษณะของอ่าแขนแขนตั้งระยะนะครับ เพื่อที่จะใช้ตัดจำนวนมากนะครับ โดยการตั้งระยะนะครับ แล้วก็สามารถปรับแล้วก็สามารถใช้ได้ได้ได้ขนาดทุกชิ้นงานที่เราจะตัดนะครับ อ่าข้อควรระวังนะครับ อย่า อย่าให้ชิ้นงานกระแทกกับแขนตั้งระยะแรงจนเกินไปนะครับ อาจจะทำให้คลาดเคลื่อนได้นะครับ ความยาว นะครับ อ่ะมาดูต่อนะครับ ขั้นตอน การใช้เครื่องเลื่อยชักนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ อ่าดูความพร้อมของเครื่องนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ป้องกันต่างๆนะครับ แล้วก็มาตรวจสอบความพร้อมของเราในการที่ เราเป็นผู้ปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็ทำการเปิดสวิตช์ไฟฟ้าเข้า เปิดสวิตช์ไฟฟ้านะครับ เพื่อที่จะให้เครื่องชักทำงานนะครับ แล้วก็ ยกโครงเลื่อยค้างไว้ก่อนนะครับ จับชิ้นงานที่ปากกานะครับ ไม่ต้องแน่นนะครับ แล้วก็ทำการอะไรครับ ปรับโครงเลื่อยลงให้ฟันของใบเลื่อยเนี่ยห่างจากชิ้นงานประมาณสิบมิลนะครับ แล้วก็ตั้งระยะความยาวของชิ้นงานนะครับ โดยใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับ แล้วก็จับชิ้นงานให้แน่น นะครับ แล้วก็ปรับแขนให้ยาวเท่ากับความยาวของชิ้นงานนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์เดินเครื่อง นะครับ แล้วค่อยๆ ปรับระดับป้อนตัดให้เครื่อง ให้คงเลื่อยนะครับ เลื่อนช้าๆนะครับ แล้วก็ปรับน้ำหล่อเย็นให้ฉีดตรงคลองเลื่อยนะครับ แล้วก็คอยจนกว่าเลื่อยจะตัดชิ้นงานขาดนะครับ การรักษานะครับก็คือหยอดน้ำมันนะครับ เลิกใช้ก็ทำความสะอาดนะครับ เปลี่ยนน้ำหล่อเย็นทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็ตรวจสอบกระบอกสูบไฮดรอลิกว่ารั่วหรือเปล่านะครับ ตรวจสอบสายพานมูเล่ นะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็เฟืองนะครับ ความปลอดภัยนะครับ ตรวจสอบความพร้อมของเครื่องเสมอนะครับ บีบจับชิ้นงานให้แน่นก่อนเปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็ห้ามตัดชิ้นงานที่มีความยาวน้อยกว่าปากของปากกาจับนะครับ รวมไปถึงอะไรครับ ควรมีฐานรองรับ ที่ปลายชิ้นงานนะครับ ก่อนเปิดสวิตช์นะครับ ต้องยกใบเลื่อยให้ห่างจากชิ้นงานประมาณสิบมิลนะครับ แล้วก็การป้อนตัด อย่าป้อนตัดมากเกินไปนะครับ อาจทำให้หักได้นะครับ แล้วก็เลือกใช้น้ำหล่อเย็นให้ถูกกับชิ้นงานนะครับ ไม่ควรก้มหน้าใกล้โครงเลื่อยขณะเปิดสวิตช์นะครับ รวมไปถึงเลยครับ ขณะเครื่องเลื่อยชักกำลังตัดชิ้นงานห้ามหมุนปากกาจับงานนะครับ แล้วก็คิดก่อนทำเสมอนะครับ อ่ะ เครื่องเลื่อยไฟฟ้านะครับ ประเภทที่สองนะครับ ก็เป็นสายพานแนวนอนนะครับ ก็เป็นลักษณะเครื่องเลื่อยที่มีใบเลื่อยติดกันเป็นวงกลมนะครับ การเคลื่อนที่ของใบเลื่อยจะมีลักษณะการส่งผ่านกำลังด้วยสายพานนะครับ มีล้อขับมีล้อตามนะครับ ทำให้คมตัดของใบเลื่อยเนี่ยสามารถเลื่อนตัดงานได้ตลอดทั้งใบนะครับ การป้อนตัดงานใช้ระบบไฮดรอลิกนะครับ ควบคุม ตึงความตึงด้วยมือนะครับ หรือปรับ หรือใช้ไฮดรอลิกปรับระยะห่างของล้อนะครับ แล้วก็ตัดชิ้นงานได้ตามความต้องการ ครับอ่านี่เป็นเครื่องตัดนะครับ อ่าเครื่องตัดแนวตั้งนะครับ อย่างที่สามนะครับ ก็ใบเลื่อยติดกันเป็นวงกลมนะครับ มีใบเลื่อยเป็นสายพานในแนวตั้งนะครับ หมุนตัดชิ้นงานแบบต่อเนื่องนะครับ ใช้ตัดงานเบาได้ ทุกลักษณะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กเหล็กแบนเหล็กบางนะครับ รูปทรงต่างๆนะครับ อ่านี่ก็เป็นลักษณะของ ตัวเมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะครับ อ่าตรงนี้เขาบอกว่าไงครับ สายพาน เครื่องเลื่อยสายพานต่างจากเครื่องเลื่อยชักนะครับ คือสามารถตัดงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ในขณะที่เครื่องเลื่อยชักเนี่ยทำหน้าที่ตัดงานเฉพาะช่วงเท่านั้นนะครับ ใบเลื่อยสายพานจะมีความหนาน้อยกว่าใบเลื่อยชนิดอื่น ลักษณะเด่นของเครื่องเลื่อยชนิดนี้ทำงานคล้ายกับเครื่องฉลุนะครับ อย่างที่สี่นะครับ เครื่องเลื่อยวงโดอ่าเลื่อยวงเดือนนะครับ เป็นเครื่องเลื่อยที่มีใบเลื่อยเป็นวงกลมนะใบเลื่อยเป็นวงกลมตรงนี้นะครับอ่าใบเลื่อยเป็นวงกลม นี้ใบเลื่อยเป็นวงกลมนะครับ สามารถตัดชิ้นงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นงานบางๆนะครับ ความปลอดภัยในการใช้เลื่อยวงเดือนนะครับ ก็คืออะไรครับ ใส่ฝาครอบใบเลื่อยนะครับ อย่าออกแรงเกินนะครับ ก่อนชิ้นงานขาดให้ออกแรงเพียงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตรวจสอบใบรอยร้าวของใบเลื่อยนะครับ อันนี้มาดูลักษณะของน้ำหล่อเย็นนะครับ ขณะตัดเฉือน นะครับ น้ำหล่อเย็นก็มีหน้าที่ทำไมครับ ระบายความร้อน หล่อลื่น ลดแรงเสียดทานนะครับ แล้วก็ ชาล้างและพาเศษโลหะนะครับ แล้วก็ป้องกันสนิมนะครับ โดยน้ำ น้ำน้ำหล่อเย็นเนี่ยก็ต้องผสมกับน้ำมันหล่อเย็นนะครับ ซึ่งน้ำมันหล่อเย็นเนี่ยจะต้องผสมน้ำในอัตราที่ทำไมครับ ที่ผสมแตกต่างกันไปนะครับ ของคุณสมบัติของน้ำหล่อเย็นนะครับ แบ่งเป็นสามประเภทนะครับ อย่างแรกคือน้ำสบู่นะครับ ก็คือเป็น น้ำมันหล่อหล่อลื่นนะครับ ขั้นพื้นฐานนะครับ ประเภทน้ำมันแร่นะครับ แล้วก็มีสารอิโมซิฟิลอยู่นะครับ ซึ่งทำให้ หน้าที่ให้น้ำมันแร่สามารถกระจายและอยู่ตัว ในได้ในน้ำนะครับ อ่ะสองนะครับน้ำมันสังเคราะห์นะครับ ก็เป็นน้ำมันพื้นฐานนะครับ อ่าที่ได้จากการสังเคราะห์นะครับมีสัดส่วนของน้ำมันหล่อลื่นพื้นฐานประเภทน้ำมันแร่นะครับใช้ในงานเจียระไนคุณภาพสูงนะครับ ข้อควรระวังนะครับคือปัญหาในเรื่องของสนิมนะครับที่เกิดขึ้นกับเครื่องจักรนะครับ แล้วสามนะครับน้ำมันกึ่งสังเคราะห์นะครับ ก็จะมีน้ำมันหล่อลื่นพื้นฐานผสมกันนะครับระหว่างน้ำมันสังเคราะห์และน้ำมันแร่นะครับ อ่าโอเคเนอะประมาณนี้จบแล้ว นะครับก็ อาจารย์ก็มามาทำคลิปทวนให้รอบนึงนะครับอ่าเนื่องจากว่าเผื่อบางคนไม่ได้เข้ามานะครับก็โอเคเนอะประมาณนี้นะครับไม่ได้ยากอะไรนะครับถ้ายังไงเนี่ยถ้ามีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สอบถามมาทางไลน์นะครับหรือใครไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็ อาจจะอ่านเอกสารประกอบการสอนที่อาจารย์ส่งให้นะครับแล้วก็ อ่า ถ้าไม่เข้าใจยังไงอีกก็ถามอาจารย์ได้นะครับ นะโอเคนะวันนี้เท่านี้ครับผมไปแล้ว